ฟุตบอลเอเชียนเกมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่กรุงเทพมหานคร ทีมชาติไทยในฐานะเจ้าภาพผ่านรอบแรกด้วยการชนะฮ่องกง ห้าต่อศูนย์ ชนะโอมาน สองต่อศูนย์ ในรอบสองทีมชาติไทยอยู่ร่วมกลุ่มกับทีมชาติกาตาร์ ทีมชาติเลบานอน และทีมชาติคาซัคสถานครับ แต้มแรกในรอบสองของทีมชาติไทย มาจากการเสมอคาซัคสถาน หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนจะผ่านเข้ารอบต่อไปหลังชนะเลบานอน และแพ้กาตาร์จนไปสร้างปาฏิหาริย์ยามเย็นที่ราชมังอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับ อีก สี่ ปีต่อมา ฟุตบอลโลก สองพันสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย คาซัคสถานตกรอบแรก หลังร่วมกลุ่มกับอิรัก เนปาล และมาเก๊า พวกเขาตกรอบแรกแบบไม่แพ้ใครเลยครับ เพียงเพราะว่าประตูที่ได้เสียน้อยกว่าอิรัก ในขณะที่ทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบสองด้วยการมี สิบหก แต้ม จาก หก นัดที่มีเลบานอน ศรีลังกา และปากีสถานเป็นเพื่อนร่วมกลุ่ม แต่ก็ไปตกรอบสองในที่สุดครับ หลังจากนั้นครับคาซัคสถานย้ายออกมาจาก เอ เอฟ ซี ไปอยู่กับยูฟ่าซึ่งมาตรฐานสูงขึ้น และหนักกว่าเดิมอีกครับ ฟุตบอลยูโรปี สองพันแปด รอบคัดเลือก การยันเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ และ สองต่อสอง ต่อทีมชาติเบลเยียม เป็นผลการแข่งขันที่แฟนบอลของพวกเขาฉลองราวกับได้ชัยชนะ ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกคาซัคสถานเคยพ่ายแพ้ทั้งสองนัด ไปกลับต่อเดนมาร์กด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสาม และ หนึ่งต่อสี่ ชนิดแบบไม่มีทางสู้เลยทีเดียวครับ ฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกการเปิดบ้านถล่มสกอตแลนด์ สามศูนย์ คือชัยชนะที่พวกเขาภาคภูมิใจ แม้จะลงท้ายที่ตำแหน่งรองบ๊วยของกลุ่มเหนือทีมชาติซานมาริโนก็ตาม ก่อนปี สองพันสอง คาซัคสถานยังต้องลงแข่งขันในโซนเอเชียอยู่เลยครับ พวกเขาเป็นสมันน้อยให้ทีมใหญ่ของทวีปเอเชียไล่ถล่มอยู่เสมอ ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไปฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีก ห้า ครั้งผ่านไป แต่เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก คาซัคสถานเพิ่งสร้างตำนานบทใหม่ของชาติครับ ด้วยการพลิกล็อกครั้งยิ่งใหญ่ด้วยชัยชนะเหนือเดนมาร์ก สามต่อสอง ประตูในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกครับ ทีมชาติคาซัคสถานไม่ได้เพียงแค่ สาม คะแนนสำคัญ แต่นี่คือชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลของพวกเขาเลยทีเดียวครับ ในขณะที่ สอง แมตช์ล่าสุดของทีมชาติไทยในเวทีเอเชียครับ ฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์พ่ายแพ้ทั้งสองนัด โดยนัดแรกแพ้ซีเรีย สามต่อหนึ่ง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และนัดที่สองแพ้ ยู เอ อี สองต่อศูนย์ แต่หากมองจากรูปเกมทั้งสองนัดแล้ว ทีมชาติไทยไม่ได้เป็นรองแม้แต่น้อยครับ เพียงแต่จังหวะสุดท้ายที่เรายังไม่สามารถเปลี่ยนให้เป็นสกอร์ได้เท่านั้นเองครับ สุดท้ายก็กลายเป็นการบ้านของเราที่ต้องกลับไปปรับปรุงพัฒนาแก้ไขให้ดีขึ้นครับ ถ้าทีมชาติไทยยังอยากจะก้าวข้ามอาเซียน สู่ระดับเวทีเอเชีย และแน่นอนครับเพื่อเป้าหมายสูงสุดของฟุตบอลไทย คือการได้เล่นฟุตบอลโลกสักครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับ